สวัสดีครับ พบกับช่องกับข้าวบ้านอ้ายอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกงผักกาดนะครับ แกงผักกาดใส่บะแขว่นนะครับ แบบเมืองๆก็จะมีส่วนประกอบคือตะไคร้นะครับ ข่า หอมแดง กระเทียมไทยแกะเปลือกนะครับ ตามด้วยพริกจินดาแห้งครับผม และที่ขาดไม่ได้ก็คือวัตถุดิบทางเหนือนะครับ คือบะแขว่นนะครับ มะแขว่น แล้วก็กะปิกุ้งนะครับ ผมจะนำทุกอย่างมาโขลกนะครับตำให้ละเอียดแล้วก็ลงไปผัด ผัดในกระทะกับน้ำมันนะครับ ให้หอมเลยนะครับ ให้หอมน่ากินเลยนะครับ หอมให้ ให้หอมนะครับ แล้วผมก็จะเอาพริกที่เราผัดนะลงไปในในน้ำแกงกระดูกของเรานะครับ ให้น้ำแกงมีความข้นนะครับ กระดูกก็จะได้หอมนะครับ แล้วผมก็จะเอาผักกาด ผักกาดจอ ผักกาดจ้อนอย่างเงี้ยครับ ลงไปในน้ำซุป แล้วให้ผักกาดเปื่อยยอบลงนะครับ ก็จะได้ความหอมความอร่อยนะครับ มันสลดลงนะครับ แล้วก็จะได้น้ำแกงที่หอมเผ็ดรสจัดจ้านนะครับ ผักกาดก็จะมีความหวานกรอบนะครับ กับกระดูกหมู อื้อหืออร่อยมากเลยครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ กับแกงผักกาดนะครับ ใส่บะแขว่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์